คำว่า新闻แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า新ที่แปลว่าใหม่ บวกกับคำว่าเหวินที่แปลว่าดม รวมกันเป็น新闻คำนี้มีความหมายแปลว่า ข่าว นึกถึงการดมหรือว่าการได้กลิ่นอะไรใหม่ๆนะคะ หมายถึงการรับรู้เรื่องราวใหม่ๆ ซึ่งก็คือข่าวนั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น假新闻ข่าวปลอม คำว่า假แปลว่าปลอม หรือแปลว่าหลอกนะคะ假新闻ก็คือข่าวปลอมหรือว่า fake news นั่นเองค่ะ这个新闻很有趣ข่าวนี้น่าสนใจมาก คำว่า有趣แปลว่าน่าสนใจ我在手机上看新闻ฉันดูข่าวในโทรศัพท์ คำว่า手机แปลว่าโทรศัพท์มือถือ手机上ก็คือบนโทรศัพท์มือถือหรือว่าในโทรศัพท์มือถือ看แปลว่าดู อ่าน ดังนั้น看新闻จะแปลว่าดูข่าวหรือว่าอ่านข่าวก็ได้ค่ะ